ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาต่อเนาะค่ะตามต่อตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปู่40เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าปู่ได้ เน้นตัวใดหรือว่ามั่นใจตัวใดเนาะค่ะเฮาก็สิไปกราบปู่แล้วก็ไปถามปู่พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอดกาสิไปตามต่อตัวดีตัวเด็ดกับปู่40ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮะ อันไหนล่ะปู บ่แม่นไม่ค่ะกุญแจ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
การนมัสการค่ะปู
นมัสการครับปู่
ค่ะ คิดหอดคิดถึงมากคือเก่าปู่
มาดูดูว่าแม่นหยังได้ปู
คือสายลุงแถบปูทั้งล่างนี่
นั่นละ
เนาะสีสวยสดงดงามเลย
มาดูดูนี่สิ
มาเถอะรุ่นในงามกันเด็ดนี่
แม่นบ่ค่ะ โอ
<laughs>
้ สิมาดูดูซั่นนะ
อันนี้เฮ็ดให้ก็เจ้าซื้อ
อืม
ก็เจ้าอยากได้บนและเขียนให้
อ๋อครับผม
ที่แน่ๆมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้ล่าง อันนี้ล่างแบบ
เอาก็อันชุดที่เพิ่น
เต็มเต็ม
โอ้ตัวเลขบนปูเนาะ เนาะ ไม่พลาดแน่วันนี้แตกล่างแตกบน
งามปะ
งามงามปู
งามค่ะ
ตัว36 37 38ว่ามันแม่นหมดเลยซ้ำ
งาม แต่ว่าสิซื้อได้บ่ล่ะปู
จักละ
ปัญหาเด้
ปัญหา สิซื้อ
เขาจะจัดไปแล้ว
อืม
เลขล่างนั่งงามครับ
อืมอืม
<laughs> สังเกต
แม่นค่ะ แม่นหนูเห็นแล้วล่ะ
เลขล่างนี่งาม แต่ว่าที่แน่ๆตัวขีดทั้งใต้
อืม
จ้ะ
แม่เขาเขียนอันนี้เนาะ
เห็นแล้วปู มันก็จึงอ่ะ
เขาเขียนอันเต็ม
บนสาม
อ่ะ
คู่ล่างบนสามคู่ไม่กลับ
บนนี้ไม่กลับเลย
บนไม่กลับ
โอเคค่ะ
ล่างนี่กลับด้วย
อืม
บนไม่ต้องกลับ
แต่ว่าตัวเน้นมัน7 4 7 5 7 6
ตัวนี้ เรียน
ขีดบ่
จ้า
ตัวเน้นมัน
ขีดนี่
7 4 7 5 7 6
อืม
หาแปดมันแปดหาตัวนี้
อืม
มันเด่นที่7
เด่นที่7มันบ่ปู
เด่นที่7 งวดนี้มันเด่นที่7วันนี้
ค่ะปู่
งวดก่อนมันเด่นที่5
อืม
แต่ว่าบ่วงกลม
อืม
พิจารณาเอา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบ
คนละคนเพิ่นว่าวงกลมมันขังไว้ว่าซั่นปู่บ่ต้องวงดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ย
ขีดเส้นใต้นี่แหละมันจังถูก
อันนี้เต็มแล้ว
เออ
ตัวนี้มันสิบ่มี84 89โอ้เป็น8494เห็นบ่
จ้ะ
อันละ
อันนี้
อืม
อันนี้ถูกทุกงวดคือกัน
ชุดเต็มบ่คะ
อืม
งวดที่40
อืม
อืม
วันนี้ก็งวดที่40เก่าจากนี่แหละ
ค่ะ
คาดออก
โอ้คัดออก
มันจะเป็นนั่นสั้น แต่ว่าเน้นตัวเดียวกัน
อัน เก้าคู่เหลือ สี่คู่บ่ปู
9คู่เหลืออยู่7คู่
เหลือเจ็ดคู่อ๋อโอ้ทั้งเทิงเนาะหนูละมึงแต่สี่ตัว
งวดก่อนมันจะเหลืออยู่
อืม
งวดก่อนมันจะเหลืออยู่6คู่
จ้ะ
นี่มันจะเหลือ4งวดก่อน
อืมงวดก่อนอันนี้ของงวดก่อนเนาะปู่เนาะ
อันของสูตรเดียวกันเขาส่วนนี้เนี่ย
อืม
ว่ามันเดินยาวมันเป็นงวดที่39มันมา
แดงๆดำๆนี่งวด
ค่ะ
แม
ก้อนเด้อค่ะ
น
อืม
อันนี้งวดก่อนแต่ว่าเขาขึ้น
อันสายสีลุงนี่งวดนี้เด้อค่ะ
07 08 09 แล้วก็8
อืม
8 4 8 5 8 4 8 5 8 6มันมา
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนั้นมันเป็นสูตรเดินระยะสั้นประมาณเศร้าคู่งวดตัวนั้น
ค่ะปู่
วันนี้8บ่มา
อืม
ก็เลยเอาหาไปใช้มันเลยไปเด่นที่8558เป็นบางวันบางอย่าง
ค่ะอืม
จ้ะ
การห่อเด่นหามันก็จะมีอยู่3คู่มี75 85 95นั่นละ
อืม
อืม
มันห่อแล้วมาเน้นใส่แต่ก็ว่า
เออ
85นั่นละ
ค่ะ
อันนี้งวดที่39 อันนี้งวดที่40มันจะเป็นอะไร
อืม อืม
เขาได้เอา789มาใส่
อืมค่ะ
มันจะเป็น789เห็นไหมงวดที่ 40
ค่ะ อืม
ถ้าเดินกว้างจะออกของเสียละแต่มันเดินต่อ
ค่ะ อืม
อยู่ในนี้
ค่ะ
ก็เลยสรุปว่า74ปี64 65ยังไม่หลุดตัวนี้ก็บ่หลุดได้ตัวนี้
จ้ะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
อืม
ก็สรุปใส่2ปี
งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะปูเนาะ
ฮะ ต้องพ่อจะกินน้ำบ่
ก็ตาม สูตรมันนี่แหละ
ค่ะ
น้ำ กาแฟ โอเคพอดี
สูตรนี้
วิ่ง7ตัวเดียว
40 งวด ยังไม่หลุดเป็นบ่ค่ะ
39งวดยังไม่หลุด
อันนี้ 39ที่ค่ะ
งวดที่40
อ๋องวดที่40
มันจะเดินต่อบ่
จ้ะ
หรือมันจะขี่ข้านเดิน
ค่ะ พยายามจะไม่ขี้คร้านเดินเนาะปู่เนาะ
งวดก่อนมันได้6คู่งวดนี้มันได้7คู่
อืม
กลับด้วย
กลับด้วย
เพื่อความบ่ประมาท ใน30ใน39งวดรวดนี่มันจะออกตัวกลับ1งวดคืองวด0383ที่เฮาให้ไปเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
มันออก 30
ค่ะปู่ จ้าปู่
นั่นละงวดเดียวนะ
ค่ะ
มันเฮาเลยกลับด้วย
อืม
กันว่าไม่ต้องกลับนี่แล้ว มันยังไม่ตัวออกกลับอยู่นะ
ค่ะ
ภายใน30งวดที่38ออกตัวกลับ
ค่ะ
งวดที่39ออกตัวตรง
ค่ะ
งวดที่39
อืม
มันงวดที่40ก็เรียกว่ากลับด้วย
อืม
งวดก่อนเขาเด่น เขาวิ่ง5ตัวเดียวเด่นสุดๆคือ5สูตร1 พัน 8 8ก็เลยจับคู่ใส่กัน
ค่ะ
เป็น8 5 8 5 5 8คันสูตรนั้นบ่หลุด
อืม
มันก็สิออก85เลย <laughs> สูตร8กับ0มันหลุด
ค่ะ
ตัวที่เฮาขึ้นสกอร์บอร์ดไว้ให้
ค่ะ
ก็เลยเอาสูตรที่ อันไล่ๆนั่นน่ะขึ้นมา
ค่ะ
อ่า
อืม
ปกติก็มี6คู่คือเก่าน่ะแต่ว่าเฮาเอา มัน7มันมีอีกคู่นึงก็เลยจับมันครบเลย มันเด่น7นะ ก็เลย7 4 7 5 7 6เป็นตัวเน้นนะ ตัวที่เน้น7 7นี่มันหัวตาเศร้ากว่างวดนี้
ค่ะ
นั่นแหละถ้ามันเดินตอมสิออก7 4 7 5 7 6เลย
อืม
ตัวกลับ มัน20กว่างวดนี่แหละ มาในส่วนบน ว่าสิบ่ปล่อยแล้วมันสิหลายตัว
อืม
อืม
ถ้ามันเดินต่อเป็นงวดที่3งวดที่24 มันจะออกตัวนี้
อืม ค่ะ
อืม
มันเดินมา23งวด รวด
อืม
นี่ล่ะ งวดนี้มันสิได้จังซี่
อืมมีแต่ตัวเต็งเลยเด้เนี่ย
ตัวเต็งๆเลย
ถึงใจไม่คู่เลยเด้เนี่ยเพราะว่าไม่คู่
<laughs> ถือใจอยู่ปู
ไม่คู่มักสาม
อาจจะเดินต่อ
3กับ 8นี่มักคักกันปูอยู่นี่
เพราะว่ามัน หลัก10 3 หลัก10มันสิมี
อืม อืม
สูตรหนึ่งมันสิมี1 2
อืม
จ้า
3สูตรที่2มันสิมี1กับ3
จ้า
นั่นแหละ
แม่นปูแม่น
แต่ว่ามันกันเฮามาส่วนกันมันสิ
สู้เอาอัน กาแฟอยู่ข้างรถมาส่งให้พระคำพานจะแก้วนั่นแหละกัน
เด่นที่ 1กับ 3แต่ว่า
กาแฟ
ในสูตรใหญ่เฮามันบ่มี1มันมีแต่ 3
เออมันส่งแดงๆมันมี
จ้า
อาจจะเดินต่อ งวดก่อนนี่เป็นจังซี่มันมาหลักสิบมัน
ค่ะ
เขามาเด่นที่8หลักหน่วย6 7 9มันมา
อืม
เขามาเน้นที่8 6 8 7 8 9เขาเน้นสุดๆคือ8 9
อืม อืม
เพราะว่า5กับ9มาตัวนะ
อืม
นี่มีซ้ำนี่มันเลยมาเด่นที่นี่
อืม
9งวดนี้ อันนี้งวดก่อน
จ้ะ
อันนี้งวดก่อน
อืม
มันนี่เป็นของ เขาเลยมาเน้นนะสิ8 7 8 8 6 8 7 8 9เขามาเน้นที่89เม็ดเดียวล่าง
อืมอืม อืม
จ้ะ
เน้นที่ 8558งวดนี้มันจะเด่น
จ้ะ
นะสิ
6 7 8
มันจะมีอยู่2กับ3แม่นบ่
จ้ะ
บาดเรามาเน้นสุดๆมันเป็นงวดที่28นี่ดิ
อืม
บ่หลาย แปลว่าปี64 65บ่ทันได้รู้คือกัน
อืม
ปูอันหกหกแล้วก็เจ็ดแล้วแปดนี่คือหยังคะ
ตัวนี้ หลักหน่วย
อ๋อหลักหน่วยบ่ค่ะ
หลักหน่วยเอางวดที่
ค่ะ
41มาจับตัวนี้มาส่วนตัวนี้
อืม
งวดก่อนมันได้6 7 9หลักหน่วย งวดที่40งวดที่41มาส่วนกันมันจะได้6 7 8หลักหน่วยยังไม่หลุดหลัก10ยังไม่หลุดก็เลยมาจับเป็น18คู่ตัวตรง
ค่ะ ค่ะ
18สุด ตัวบนนี้บ่ต้องกลับออกทุกงวด มันเขาเลยมาเอา1กับ3มายิ่งออกกันมามันเลยมีแต่3นี่คือต้นของมัน
ค่ะ
ยังไม่หลุด แต่ว่าบัดนี้ห้องเอาแต่แท้มันติดเป็นไงมันนึกว่าสิหลุด <laughs> พิจารณาเอา
<laughs> บ่หลุดดอกปู
อืม
เป็นไปได้ทุกทาง
ค่ะ
ติดเจ็ดติดแปดบ่หลุดแล้วล่ะ
เป็นไปได้ทุกทางนี่
ค่ะ ค่ะ
ที่มาบ่แม่นว่าเดาเอาเด้
ค่ะ
เอาเฮ็ดตามสูตร
ค่ะ
มันเป็นเลขวิเคราะห์เอา
ค่ะ
เลขวิเคราะห์วิจารณ์ออกมาเนี่ย
อืม
ความน่าจะเป็นไปได้
ค่ะปู
สูงพร้อม
ค่ะ
อืม
เป็นไปได้สูง ทุกงวดพร้อมที่ว่างวดนี้มันสิเดินของมันบ่
ค่ะ
อันมันเดินต่อสิเดินต่อแบบนี้แหละ
อืมแต่คิดว่าเดินต่อปู
เดิน
เนาะ
เพราะว่ามัน
ต่อย
งาม
งามคักเลข
งาม
เหมือนกับคล้ายๆกับว่าบ่ว่าเจ้าสิขึ้นหรือเจ้าสิลงเจ้าเสร็จข่อยแท้
<laughs> เป็นจังซั่น
<laughs> นะปู
อืม
หลักสิบมันเด่นที่1กับ3ในสุดใหญ่มันแม่นบ่ล่ะ
เนาะ
จ้ะ
มันบ่มี1เงินวะมีแต่ 3คือตัวนี้เลย
จ้ะ แม่นปู ว่าเว้าให้เข้าขอของได้เยอะ
<laughs> มันเดินดี
ค่ะ
แม่นบ่
เดินดีแท้ๆ
มักสามกับแปดเนาะ
ค่ะ
มั่นใจได้ปูอันนี้ ไอ้38นี่อันไม่ต้องกลับเนี่ย
นี่บ่ต้องกลับ
ค่ะ
จ้ะ
นี่กลับ
ค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ
ตรงๆ
ปูเคยบอก38นี่สองงวดติดเด้อค่ะ
อืม
ไม่ต้องกลับ
อืม
หน้าตามั่นใจมากๆเลยเด้อค่ะ
เพราะมี
มักหมองนี้แล้ว
มันมี63อยู่กลางแล้ว ขึ้นก็สิเป็นลง ไล่เลยบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ37 38อ้อเลขปูงามงวดนี้
นั่นแหละ
บ่คิดว่าสิผิดพลาดดอกพี่น้อง
นี่แบบนี้
ค่ะ
บน3คู่ล่างเน้น3คู่มันมา
ค่ะ
บนไม่ต้องกลับล่างกลับด้วย
ค่ะปู
มาเลย ส่วนสุดเต็มก็คือตัว นั่น
ตัวสีอ้อยๆเนาะปูเนาะ
นี่ แมน เป็นแบบนี้
ค่ะ สีลุงนี่ชุดเต็มเนาะปู
แมนชุดเต็ม
ค่ะ
ส่วนล่าง อันนี้ก็เข้าทุกงวด
ค่ะ ชุดนี้
ทุกงวดอันนี้เต็มมันเสือ
ค่ะชุดล่างนี่ก็
อันนี้เอาไม่เฮ็ดว่าเน้นตัวใดเสือ
ค่ะปู
นี่ล่ะ
ค่ะอันนี้ชุดเต็ม
นี่มันมีอยู่7คู่
ค่ะชุดเต็มเน้นไปที่74 57 76เนาะปูเนาะ
แม่น
เน้นแต่ว่าชุดเต็มก็สิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง
จะเป็นจังซี่
ค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
พวก FC เพิ่น มีแต่คนจริงๆดอก
แอน FC นี่ถนัดนะเนาะปู
แม่นโอ้ยก็อยากเก่งแท้เฮาให้เป็นแนวทางเลือกเอา
ขนาดเฮาลงไปเฮาซื้อบ่ถึกแต่ผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นถึกแม่นบ่
แม่นก็เจ้าถือ เบิ่งแต่ให้ก็เจ้า5885ก็เจ้ายังถือ57เสียอยู่
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงมา
ซื้อขึ้นซื้อลงก็จะว่า
มันก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงแน่ล่ะ
โอ้คักคักคัก
เขาว่า คนเฮาบุญพาวาสนาบ่เท่ากันเนาะปูเนาะ
ดวงเฮงบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะก็สิมีเสียงสนทนาในจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ใกล้กันตอนนี้ช่วง มาหาปู ค่ะ ค่ะปูได้นิมิตได้หยังเติมบ่ค่ะ
ก็ธรรมดา
ธรรมดานะปูเนาะ ธรรมดานี่เขาแล้วละล่างบน ซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้านเนาะปูเนาะ
ปกติ แม่น
ซื้อร้านนี้บ่ได้
อยาก ได้ล้านซื้อล้าน ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายก็ว่า
<laughs> สาธุค่ะปูค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เจริญพร
ค่ะปูค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากปู40ห้างฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ้งพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไป ถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะการลงทุนมีการเสี่ยงอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปวิเคราะห์ไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจตัวใดหรือว่าเอาไปพิจารณาว่ามันตรงกับความฝันเฮาบ่หรือว่าเฮามักบ่จังซี่เนาะพี่น้องถ้าเฮามักเฮาก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปโลดถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะแอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาซอยกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ